Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน
สวัสดีช่วงยามเช้าของวันสบายๆครับวันนี้ มาสวนปาล์มครับวันนี้ ปาล์มที่ปลูกไว้ประมาณ 2 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ ก็จะโตประมาณนี้นะครับผม บางต้นก็ออกดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่บางต้นก็ยัง ก็ประมาณปีหน้านะครับ ก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ ราคาช่วงนี้ก็ 6 บาทกว่าๆนะครับ แต่ก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าต้นใหม่ๆ อย่างน้อยต้องรออีกนิดนึงนะครับ ปลูกปาล์มก็ต้อง อันดับแรกก็คือป้องกันหนูนะครับ หนูใหญ่ครับ หนูนานะครับ หนูใหญ่กินยอกกินต้นมันนะครับ ผสมผสานกับปลูกต้นมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็มีสับปะรดนะครับ มันสำปะหลัง แล้วก็มีมะม่วงเบา มะม่วงหลายอย่างหลายชนิดด้วยกันนะครับ นี่ครับ บางต้นก็ประมาณนี้นะครับ 2 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ ก็ถือว่า ผลผลิต ดีทีเดียวนะครับ ปีหนึ่งนะครับก็จะให้ 2 ครั้งครับ ช่วงนี้ก็จะให้ ปุ๋ยยาร่านะครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับปุ๋ยยาร่าปุ๋ย หัวกันไถนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ย ยูเรียครับก็ พูดถึงว่าไม่ได้ มีสูตรอะไรนะครับก็ ปุ๋ยมี ที่บ้านยังไงก็ใส่ ปกติครับ ก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับผม เผื่อใครนะครับที่ มีพื้นที่ ว่างหรือว่ายังไงก็ คิดว่าจะปลูกอะไรดีนะครับก็ สวนปาล์มก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับที่ สามารถปลูกได้แล้วก็มีรายได้ ก็ประมาณพอสมควรนะครับ เก็บเกี่ยวก็ 15 วันนะครับ ตัดครั้งหนึ่ง ที่นี้เป็นอ้อย เพชรบูรณ์นะครับสั่งจากเพจนะครับ มาปลูกไว้นะครับ ส่วน คลองที่อยู่ ขุดไว้ถ้าที่อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ข้างๆก็ จะดักปลาไหลครับช่วงเช้าๆก็ โล 2 โล ก็ทำผักเผ็ดกันนะครับ ก็ถือว่า วิถีแบบบ้านๆ นะครับ อยู่แบบเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นวิถีนำชีวิตให้เราอยู่แบบสบายๆ ครับ ไม่เครียด แล้วก็มีตังค์ครับ แล้วก็มีเงิน โอเคครับ สวัสดีครับผม
จบแล้วครับ จบแล้วครับ